ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บเห็ดเด้อครับ เข้าโคกกันครับมื้อนี้ นี่ครับโคก เดี๋ยวไปติดตามครับมื้อนี้ว่าสิหมานบ่หมานครับมื้อนี้ บรรยากาศข้างทางครับ ระหว่างทางไปเก็บเห็ดครับผม นี่ครับ บรรยากาศ ชมบรรยากาศครับ นี่ข้างนี้ก็เป็นป่ามันครับนี่ นี่ครับบรรยากาศไปโคกไปป่า แบบนี้แหละครับ หาปลาได้ปลาได้บ่ พ้อแล้วพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง เห็ดกอครับ เห็ดกอแดง เห็ดกอขาว นี่ครับ พ้ออีกแล้วพี่น้อง เห็ด นี่ครับ ดอกเหลืองๆ นี่ เห็ดตระกูลเห็ดเผิ้งเด้ครับนี่ เห็ดเผิ้งครับ เห็ดเผิ้ง นี่ครับ ผลงานมื้อนี้ เห็ด ได้ส่ำนี้แหละครับ ได้บ่หลาย คนหลายกว่าเห็ดครับมื้อนี้